ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการปรับปรุงในเรื่องของการเพิ่มตัวบ้านเข้าไปในโครงการนะครับ ก็คือ อ่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเมนูอยู่ตรงนี้ มันก็จะเปลี่ยนชื่อไปนะครับ หลังจากที่อัปเดตเวอร์ชันใหม่ นะครับ ก็ เมนูเนี่ยก็จะมี เพิ่มตัวบ้านนะครับ แล้วก็เพิ่มงบประมาณตัวบ้าน เราจะแยกกันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือจะอยู่ในที่ที่เดียวกันนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเพิ่มตัวบ้านเราก็มาหน้านี้ปกตินี่แหละ เราก็กดตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็ดูว่าเราจะเพิ่มให้กับ โครงการไหน นะครับ อย่างเช่นว่า เราจะกรองดูโครงการ ตรงนี้ก่อนนะครับ มีอยู่ถึง บี สี่ เราจะเพิ่มบ้านเข้าไปก็เราก็แค่กดเพิ่มตัวนี้เข้าไป นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปค้นหา ชื่อโครงการตะกี้เนี่ย โครงการตะกี้ตรงนี้นะฮะเลือกผมเลือกนะ เลือกตรงนี้ปั๊บ นะครับ เราก็พิมพ์ข้อมูลบ้านที่เราจะสร้างใหม่นั่นแหละบ้านที่เราจะใส่เข้าไปในระบบนะครับ ให้มันมีอะไรเนี่ยก็ใส่เข้าไป แล้วก็กดเพิ่มแค่นั้นนะครับ แล้วมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกบรรทัดหนึ่ง นะครับ หรือว่าเราจะกรองคีย์ค้นหานี้ก็ได้นะครับ ครับ โอเค อันนี้คือการเพิ่มบ้านนะครับ การแก้ไขก็จะก็เหมือนเดิมก็จะมีการปุ่มแก้ไขตรงนี้ให้นะครับ นะก็เข้ามาแก้ไขใส่รูปผมรูปภาพก็ใส่ตรงนี้ได้นะครับ อ่าทีนี้จุดนี้ก็คือเรามาดู ในส่วนของการเพิ่มงบประมาณก็คือข้อสี่ตรงนี้นะฮะ การเพิ่มงบประมาณก็จะ ก็จะคล้ายๆเดิมนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนหน้าตาใหม่นะครับ เปลี่ยนขั้นตอนนิดนึงนะครับ แต่กระบวนการยังเหมือนเดิมก็คือกระบวนการก็จะเป็นการไปเลือกเอา วัสดุ นะครับ เข้ามาอยู่ในตัวบ้านเหมือนเดิมนะครับ และวัสดุนั้นก็ต้องมี part number มีรหัสนะครับ แล้วก็มีชื่อนะครับ ทีนี้พอเวลาเราจะเพิ่มงบประมาณเนี่ยนะครับ เราก็มาดูก่อนว่าเราจะเพิ่มงบประมาณให้กับโครงการไหนหรือบ้านหลังไหน นะครับ เราก็กรองข้อมูลให้แคบลงก่อนก็ได้นะครับ อย่างเช่นเอาโครงการแรกนี่นะฮะ ทีนี้เราจะเพิ่มงบประมาณให้กับบ้านหลังไหนก็จะมี เอ หนึ่ง ถึง บี สี่ อ่า สมมติว่าผมจะเพิ่ม บี สี่ แล้วก็กดเลือกบ้านบ้านหลังที่ บี สี่ นะครับ ทีนี้ตารางฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็น รายการวัสดุนะครับที่มีอยู่ในบ้านหลังหลัง บี สี่ ตัวนี้นะครับ จะใส่ชื่อตรงนี้อยู่นะครับ ชื่อบ้านแล้วก็ รายละเอียดอยู่ตรงนี้นะฮะ ทีนี้ตารางตัวนี้ก็จะเป็นรายการวัสดุนะครับ รายการวัสดุก็จะแยกเป็นหมวดหมู่ให้นะครับว่า หมวดหมู่กระเบื้องเนี่ย นะครับ ก็คือข้างบนเนี่ยหมวดหมู่กระเบื้อง หมวดหมู่กระเบื้องเนี่ยก็คือมียอดจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ต้นทุนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รวมจำนวนที่เบิกไปแล้วเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็หมวดหมู่ที่เป็นงานโครงสร้างนะครับ ก็จะลงมา ก็คือบรรทัดสีเทาๆเนี่ยก็จะเป็นผลรวมของหมวดหมู่นั้นๆนะครับ นะครับ ก็ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นรวมจำนวน นะครับ ก็จะแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้นะ ก็จะดูง่ายขึ้นนะ ข้างล่างก็จะเป็นผลรวมทั้งหมดนะฮะ ครับ ผลรวมทั้งหมดของบ้านหลังนี้นะฮะ คือยอดตัวเนี้ยนะ ยอดตัวนี้เนี่ยมันต้องตรงกับยอดที่ผมคลิกตรงเนี้ยเนี่ย สี่หก สี่หกห้าสามเนี่ยฮะ ก็คือ ตรงนี้นะครับ ต้องตรงกับตัวนี้ นะครับ คือยอดรวมตัวนี้ก็คือเป็นยอดรวมทั้งหมดของโครงการนี้นะฮะ บรรทัดยอดรวมเนี่ยก็จะบอกแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ ผมจะให้ดูตัวที่มัน ผมดูผมดูบ้านหลังนี้แล้วกัน การกดตัวนี้จะใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะมันต้องดึงข้อมูลมาทั้งหมดของ ของบ้านหลังนั้นๆนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูว่า อ่านั่นไม่ใช่ ให้การเบิก ผมจะให้ดูว่า รวมต้นทุนกับจำนวนที่เบิกนะ อ่า เห็นไหมฮะ ก็คือสีน้ำเงินเนี่ยก็คือเป็น เป็นจำนวนที่เบิกไปแล้วนะฮะ แล้วก็ ไอ้ตัวเนี้ยเป็นยอด อ่า ยอดรวมต้นทุนที่มีการเบิกไปแล้ว แล้วก็อันนี้ยอดรวมจำนวนนะฮะ อันนี้คือจำนวนนะครับ อันนี้อันนี้คือจำนวนคอลัมน์จำนวน อันนี้ก็คอลัมน์จำนวนที่เบิกไปแล้วนะครับ อันนี้คือรวมต้นทุนก็คือเป็นยอดเงิน ที่เราคาดการไว้หรือประมาณการไว้นะ อันนี้ก็คือเป็นยอดเงินที่เบิกไปแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นอันนี้บรรทัดผลรวมนะฮะ จะประมาณนั้นนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่ม เราจะเพิ่มเนี่ยเรา เราจะเพิ่มหมวดหมู่ไหน อย่างเช่น เราจะเพิ่มหมวดหมู่ที่เป็นกระเบื้องเนี่ยนะครับ จริงๆเราก็กรองให้มันให้มันแคบลงมานะ เราเลือกกระเบื้องก่อน นะครับ กรองให้มันแคบมาแบบนี้ก่อน นะครับ เสร็จแล้วเราก็มากดปุ่ม ปุ่มไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้เราก็กดนะ ก็จะมีเพิ่มวัสดุแก้ไขจำนวนลบออกอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่รายการไหนที่มีการ การเบิกไปใช้งานแล้วจะลบไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มนะเอาข้อหนึ่งก่อนนะฮะ เพิ่ม หมวดหมู่ที่เป็นกระเบื้อง เราก็กรองข้อมูลมาหมวดหมู่ที่เป็นกระเบื้องก่อนนะครับ กระเบื้อง อ่า กระเบื้อง ทีนี้เรามาดูคอลัมน์ที่เป็น สถานะการเลือกเนี่ยนะฮะ ตัวไหนที่มีที่มีอยู่ในแล้ว อย่างเช่นว่า อ่า กระเบื้อง กระเบื้องรหัส พี ศูนย์ศูนย์เก้า เนี่ยมันมีอยู่แล้ว อ่าผมเอาผมเอา P ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งอ่าไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นะ P ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็คือมันมีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราติ๊กเลือกตัวนี้เนี่ยปุ๊บ ถ้าเราใส่จำนวนตัวนี้เป็นหนึ่งนะครับ ถ้าเรากดบันทึกข้างล่างนะครับ มันก็จะเอาจำนวนหนึ่งตัวเนี้ย ไปบวกรวมกันกับ อันเดิมที่มันมีอยู่ นะครับ เฉพาะบรรทัดที่มันมีอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าบรรทัดไหนที่มันยังไม่มีอย่างเช่นบรรทัดรหัสตัวเนี้ย พี ศูนย์สองเจ็ดเก้า เนี่ย มันยังไม่เคยดึงเข้าไปอยู่ในบ้านหลังหลังนี้เลยนะครับ ถ้าเรามาติ๊กอย่างนี้ปุ๊บ นะครับ มันก็จะเพิ่มเข้าไปบรรทัดใหม่ให้เราอ่าอย่างเช่นว่าผมอันนี้ผมใส่สิบเลยนะ ผมใส่สิบนะครับ ตัวนี้ผมใส่อ่าผมใส่ผมใส่สิบเหมือนกันนะครับ ใส่สิบเหมือนกัน สมมติว่า พี ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เนี่ยฮะตอนนี้มันมีอยู่ห้าสิบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมกดเพิ่มเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นหกสิบสมมติผมกดเพิ่มนะ กดเพิ่ม ก็คือบรรทัดนี้มันจะขึ้นบรรทัด มันจะเพิ่มเป็นบรรทัดใหม่ เพราะว่ามันยังไม่มีอยู่ในบ้านนะครับ คือเรายังไม่เคยดึงรายการตัวนี้เข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้เลย นะครับ คือยังไม่ได้ดึงไป ในบ้านหลังนี้เลย ส่วนตัวเนี้ยบรรทัดนี้มันมีอยู่แล้ว นะครับ ก็คือมีอยู่แล้วบอกอยู่แล้วตรงนี้มีอยู่แล้วก็คือ มันจะเอาเลขเอาจำนวนสิบที่เราใส่เข้าไปเนี่ยไปบวกเพิ่มกับจำนวนที่เขามีเดิมอยู่แล้วนะครับ ผมกดบันทึกเลยนะครับ อ่าบันทึกเข้าไปแล้ว ทีนี้เราก็จะเห็นไว้ว่า พี หนึ่งหนึ่ง ไอ้ตัวเนี้ยหนึ่งศูนย์เนี่ยมันจะขึ้นเป็นเลขหกสิบ แล้วไอ้ตัวที่เพิ่มเข้าใหม่ตะกี้เนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราจะเพิ่มเนี่ยเราก็คือเราต้องดูว่า เราจะ เราจะเพิ่มรายการที่มันมีอยู่แล้ว หรือว่าเราจะเพิ่มรายการที่ ยังไม่เคยถูกเลือกเข้าไป นะครับ อันไหนที่เคยมีอยู่ในในบ้านหลังนั้นแล้ว มันก็จะมีตัวนี้สีเข้มๆนะครับ ถ้ายังไม่มีจะเป็นสีจางๆแบบนี้ นะครับ โอเคนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเรารู้อยู่แล้วว่า ไอ้ตัวนี้มันมีอยู่แล้วสมมติว่าตัวนี้มันมีอยู่แล้วเนี่ย พี ศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง มันมีอยู่แล้ว เราอยากได้เพิ่มแค่จำนวนเป็นสิบนะอะไรประมาณนี้ เราก็กดตัวนี้เราก็แก้ไขจำนวนเอา นะครับ มันมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เป็นหกใช่ไหมฮะ มีอยู่แล้วหก ถ้าเกิดว่าเราจะแก้ไข ตัวนี้ถ้าแก้ไขเนี่ยมันจะไม่บวกเพิ่มนะ มันจะเป็นการไปแก้ไขบรรทัดนั้นเลย อย่างเช่นมีอยู่แล้วหก เราต้องการให้เป็นสิบเราก็ใส่สิบเลยนะครับ อ่า เป็นการแก้ไขช่องช่องนี้เลยนะครับ เพราะว่าเผื่อบางครั้งบางทีเราต้องการที่จะลบนะครับ มันจะไม่มีบวกอย่างเดียวนะ การแก้ไขเนี่ย เราต้องการที่จะให้จำนวนมันลดลงเนี่ย เราก็ใส่อย่างเช่นอยากให้มันเหลือห้าก็ใส่ห้า อ่า คือตัดงบลงอะไรประมาณนี้ ตัดงบประมาณลงอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการเพิ่มงบประมาณนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ